ฮุนเซนโวย อ้างทหารไทยใช้หนังสติ๊กเป็นอาวุธ เรียกร้องรัฐบาลไทย ห้ามทหารไทยใช้ สวัสดีครับ ท่านกำลังเข้าสู่ Fung Comment ถ้าชอบคลิปของเราก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านล่วงหน้าครับ วันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สมเด็จฮุนเซน อดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชา และประธานวุฒิสภาของกัมพูชา โพสต์เรียกร้องให้ทหารไทยห้ามใช้หนังสติ๊ก โดยได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กว่า ความจริงแล้วผมไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้เลย แต่ถ้าไม่พูดก็เกรงว่าผู้นำไทยจะไม่รู้ และนานาชาติจะไม่เข้าใจ สงครามชายแดนไทยกัมพูชาได้เปลี่ยนจากสงครามที่ใช้อาวุธ มาเป็นสงครามที่ใช้หนังสติ๊ก ยิงด้วยลูกแก้วและลูกเหล็ก เรื่องนี้หากมองผิวเผินอาจจะดูเหมือนเรื่องตลกและเรื่องเล็กน้อย แต่หากพิจารณาอย่างลึกซึ้งมันเป็นเรื่องใหญ่ หากเราไม่ยับยั้งมัน มันจะเปลี่ยนจากการใช้หนังสติ๊ก ไปเป็นการใช้อาวุธทุกชนิด และในที่สุดก็จะทำลายข้อตกลงหยุดยิงของไทยและกัมพูชา ที่มาจากการไกล่เกลี่ยโดยนายกรัฐมนตรีมาเลเซีย และการมีส่วนร่วมของจีนและสหรัฐอเมริกา สำหรับกัมพูชาหากมีการใช้หนังสติ๊ก ผมขอให้รัฐบาลออกคำสั่งให้กองทัพหยุดใช้ทันที หวังว่าผู้นำไทยจะออกคำสั่งให้กองทัพไทย หยุดการใช้หนังสติ๊กด้วยเช่นกัน โดยการโพสต์ในครั้งนี้สรุปได้ว่า ห้ามทหารไทยใช้หนังสติ๊ก เพราะถ้าเอาไปยิงหมา เอ้ย ยิงทหารเขมรแล้วเรื่องมันจะบานปลาย จากหนังสติ๊กจะลามไปใช้ปืนยิงกัน คำพูดของฮุนเซนเหมือนจะดีนะครับ แต่ก็มีภาพว่าทหารเขมรใช้หนังสติ๊กกันอยู่แล้ว และเมื่อเซ็นสัญญาหยุดยิงแล้วกองทัพกัมพูชาก็ยังเสริมกำลังชายแดนไม่หยุด ใครกันแน่ที่เตรียมก่อสงครามอีกครั้ง สำหรับเรื่องหนังสติ๊ก แอดมินเคยเห็นโพสต์ขอบริจาคหนังสติ๊กเพื่อเอาไปยิงโดรน และคิดว่าเพิ่งส่งไปถึง ทหารไทยจึงเอาไปใช้และทำท่าง้างยิงกัน โดยเมื่อทหารเขมรและฮุนเซนเห็นคงตกใจ รีบมาโพสต์บอกว่าห้ามใช้หนังสติ๊ก ซึ่งน่าจะเป็นเพราะกลัวความแม่นยำในการยิงของทหารไทย โดยชาวเขมรและชาวเน็ตไทยจะคิดเห็นกันอย่างไรกับเรื่องนี้ ก่อนจะฟังเรื่องราวของวันนี้ ถ้าใครอยากดูคลิปยาวๆแบบไม่มีโฆษณาคั่นคอยกวนใจ แอดมินขอแนะนำโปรแรงของ YouTube Premium ราคาเริ่มต้นแค่ สิบเก้า บาท หรือถ้าเป็นรายเดือนก็จ่ายเพียง หกสิบเก้า บาทเท่านั้น และพิเศษสุดๆ ใครอยากดูยาวๆเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทใช้ได้ สอง ปี โปรแรงขนาดนี้จำกัดจำนวนแค่ สิบ ท่านต่อวันเท่านั้นนะครับ รีบเข้าไปจับจองก่อนที่สิทธิพิเศษจะเต็ม สนใจติดต่อไปที่ แอท ด็อกกี้ พี เอ็ม แล้วอย่าลืมแจ้งว่ามาจากช่อง Fung Comment นะครับ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้รับบริการแบบพิเศษสุดๆ เราไปฟังความคิดเห็นของชาวเขมรและชาวเน็ตไทย ว่าคิดเห็นกันอย่างไร กับการที่ฮุนเซนออกมาเรียกร้องห้ามทหารไทยใช้หนังสติ๊ก โดยช่วงแรกจะเป็นความคิดเห็นของชาวเขมร และช่วงหลังจะเป็นความคิดเห็นของชาวเน็ตไทยนะครับ โดยความคิดเห็นแรกได้กล่าวว่า นี่มันศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด แล้ว ยังมีประเทศที่ชั่วร้ายแบบนี้อีกเหรอ อะไรก็กล้าทำไปหมด ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ความตั้งใจของสยามคือต้องการก่อเรื่อง มันไม่พอใจที่แพ้ทหารเขมรเรา ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ไอ้พวกคนไทยมันกล้าทำทุกอย่าง อะไรมันก็ทำได้ ตอนนี้ทำตัวเป็นอันธพาล ตั้งใจรอบกัดทำร้ายทหารเขมรเรา ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ต้องโดนหัวตัวเองถึงจะรู้ว่าเจ็บใช่ไหม พวกสยามนี่ไม่ทิ้งนิสัยเดิมเลย เอาแต่ก่อเรื่อง ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า สยามสร้างเรื่องราวได้ทุกวันจริงๆ ชั่วร้ายไม่มีที่สิ้นสุด เอาแต่คิดรุกราน เข้ายึดครอง เป็นอันธพาลที่ไร้คุณธรรม ก่ออันตรายไม่หยุดหย่อน ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า เก่งแต่ทำเรื่องไร้สาระ มายั่วโมโหคนอื่น Don't Thai to me ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า นิสัยอันธพาลจริงๆ บ้านเลขที่สองนี่ ทำตัวมีปัญหาตลอด เพิ่งจะทำสัญญาไปได้แค่วันเดียว หาเรื่องอีกแล้ว ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า ผมสังเกตว่ากองทัพไทยกระหายสงครามมาก วันๆเอาแต่พยายามหาวิธีสร้างปัญหาไม่หยุด ตรงข้ามกับกัมพูชาที่พยายามอย่างหนัก เพื่อแสวงหาสันติภาพและแนวทางแก้ไขข้อพิพาทอย่างสันติวิธี ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ผมไม่นึกเลยว่าพวกสยามที่อ้างว่าเป็นประเทศศรีวิไลจะเป็นพวกที่ไร้ศีลธรรมและไร้มนุษยธรรมขนาดนี้ คือที่อ่านมาทั้งหมดเนี่ยครับ ทหารไทยยังไม่ได้เอาหนังกระติกไปยิงใครเลยนะครับ แต่เขมรมันด่าเอาด่าเอา เหมือนเราไปฆ่าพ่องฆ่าแม่งมันซะอย่างนั้นน่ะ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ไทยเป็นอันธพาลของอาเซียน คุยด้วยยากมาก ขนาดประเทศมหาอำนาจทั้งสองพูดแล้วยังไม่ฟัง เหมือนเด็กเกเร ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า ความพยายามอย่างยากลำบากของอาเซียน อเมริกาและจีนในการหยุดสงคราม มันจะยังคงอยู่หรือเปล่า ถ้ากองทัพไทยยังคงใช้หนังสติ๊กแบบนี้ อาวุธที่ก่อให้เกิดอันตรายเล็กน้อย ก็อาจสร้างปัญหาใหญ่ได้ มีแต่สมเด็จพ่อเท่านั้นที่จะเรียกร้องให้นานาชาติได้รับรู้ ว่ากองทัพไทยยังคงก่อกวนกัมพูชาก่อนเสมอ ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ขอวอนผู้ใจบุญช่วยส่งหนังสติ๊กแก่ทหารแนวหน้าอย่างเร่งด่วน เพื่อใช้ในการต่อสู้กับเล่ห์เหลี่ยมของโจรผู้รุกราน ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า สยามโปรดหยุดก่อกวนทหารกัมพูชา นี่ไม่ใช่เรื่องตลกนะ ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า ระบบการศึกษาของประเทศไทยอ่อนแอ ไม่ว่าจะเป็นครูอาจารย์ข้าราชการและผู้นำก็อ่อนแอ ถ้าระดับผู้นำยังไม่ได้เรื่องก็อย่าไปโทษลูกน้องเลย ยังจำโรงเรียนในจังหวัดเสียมเรียบได้ไหม ประเทศไทยมันอยากจะส่งนักเรียนของมันมาเรียนที่นี่ เพราะระบบการศึกษาของกัมพูชาเราแข็งแกร่ง และเพราะมีสงครามจึงได้รู้ว่ากัมพูชาเราแข็งแกร่ง และคนของเราสามัคคีกันมาก โอ้ยเป็นตุเป็นตะ ไม่รู้คิดได้ยังไง ใครจะส่งนักเรียนไทยไปเรียนเขมร ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า การกระทำอันทุจริตของสยามมีทุกรูปแบบ ขอให้เหล่าวีรชนชายแดนจงระมัดระวัง ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ก็พวกมันเล่นปืนแพ้ มันก็เลยหันมาเล่นหนังสติ๊กแทน เดี๋ยวถ้ามันเจอพวกคุณตาสวมรองเท้าแตะอีก มันจะโดนหนักกว่าเดิม ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า ใครว่าสยามเป็นประเทศพัฒนาแล้ว เห็นทำแต่เรื่องแย่ๆ คิดแต่หาวิธีทำยังไงถึงจะยึดดินแดนเขมรได้ ฉันเห็นแล้วรู้สึกสังเวชจนนอนไม่หลับ กับวิธีคิดเอาแต่ได้ของพวกมัน ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า พวกมันกำลังเผยธาตุแท้ให้คนอื่นเห็น อย่าเพิ่งพูดอะไร เดี๋ยวไม่นานมันก็จะอายไปเอง ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ขนาดโดนพวกนกแร้งกินซากไปแล้ว ยังไม่รู้จักเข็ดหลาบอีกนะ พวกโจรเสียม ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า เห็นการกระทำของโจรเสียมที่ทำกับคนเขมร บางทีก็รู้สึกอยากร้องไห้ บางทีก็รู้สึกอยากหัวเราะ หยุดสงครามที่ใช้ปืน เปลี่ยนมาเป็นสงครามหนังสติ๊ก เล่นอะไรก็ไม่รู้ ทำเป็นเด็กไม่รู้จักโต ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า หมดไปเรื่องหนึ่ง ก็หามาอีกเรื่องหนึ่ง ชอบก่อเรื่องแท้ พอได้แล้ว กัมพูชาต้องการสันติภาพ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า หนังสติ๊กก็เป็นอาวุธชนิดหนึ่ง สามารถทำให้เกิดบาดแผลได้เหมือนกัน ทำไมสยามถึงอยากก่อเรื่องกับเขมรเราตลอด ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า ไทยมันอยากได้ของเขมร ลักโน่นขโมยนั่นเอาของมีค่าไปตลอด แล้ววันหนึ่งมันจะไม่ลักพาสมเด็จพ่อ และสมเด็จอธิบดีไปเป็นผู้นำประเทศมันเหรอ เพราะตอนนี้พวกมันยังไม่มีผู้นำเลย ไม่ว่ายังไงก็ตาม พ่ออย่าทิ้งลูกๆไปนะพ่อ เพราะประเทศของเราเล็ก ประชากรน้อย แต่เราก็มีหัวใจที่รักพ่อ สนับสนุนพ่อในทุกภารกิจและยุทธศาสตร์ แม้ประเทศไทยจะใหญ่ แต่ประชาชนและกองทัพกลับเสียสติไปหมด ฟังเขมรแล้วต้องคิดตรงกันข้ามนะครับ อย่าไปคิดจริงจัง เพราะคนเขมรโดนฮุนเซนสะกดจิตมาทั้งชีวิต วิธีคิดของเขาก็เลยผิดเพี้ยนไม่เหมือนคนปกติ ฮุนเซนเป็นนายกปกครองเขมรมาเกือบ สี่สิบ ปี แต่ประเทศก็ยังด้อยพัฒนา ไม่ว่าประเทศไหนก็ไม่อยากได้พ่อลูกเสียสตินี่มาปกครองแน่ๆ หลังจากนี้จะเป็นความคิดเห็นของคนไทยนะครับ ที่แสดงความคิดเห็นต่อการที่ฮุนเซนออกมาเรียกร้องห้ามทหารไทยใช้หนังสติ๊ก โดยท่านแรกกล่าวว่า กลัวหนังสติ๊กหรือไง ลุง uncle ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า เขาใช้มันเพื่อยิงนกแร้งที่มากินศพทหารคุณ เชิญพวกคุณมาเก็บศพทหารของคุณด้วย ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า เอาไว้ยิงโดรนของพวกมึงนั่นแหละไอ้วุ้นเส้น ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ตอนเด็กเคยเล่นหรือเปล่าลูกแก้วอะฟ้องตั้งแต่ เอฟ สิบหก กริปเพนยันลูกแก้ว แต่ละมื้อแต่ละเดย์บักคุณเอ้ย ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า ท่านก็บอกให้ลูกน้องท่านเลิกกวนตีนทุกรูปแบบก่อนสิ อะไรอะไรก็โทษแต่ประเทศไทย ทหารไทยมีสิทธิ์ป้องกันตัวและป้องกันอันตรายที่จะมาในทุกรูปแบบ ก็ลูกน้องท่านนั่นแหละทำกับทหารของประเทศไทย ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า การละครนี้ยกให้ขโมยเลยมาโพสต์ว่าคนอื่นแท้จริงคืออาชญากร ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เป็นผู้นำประเทศทำไมทำตัวปัญญาอ่อนเขารักษาประเทศของเขาเขามีอาวุธอะไรก็เอามาใช้จะเรียกร้องไม่ให้ใช้ได้ไง ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า มันคือลูกแก้วปลุกเสกลงอาคมทหารเขาเห็นผีเขาเลยใช้ยิงผีมันเป็นความเชื่อของวัฒนธรรมแต่ละพื้นที่จะมาห้ามอะไรกับความเชื่อ ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า แน่จริงก็ฟ้องศาลโลกไปเลยว่าไทยยิงหนังสติ๊ก ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า หนังสติ๊กถ้าอยู่แถวบ้านเรียกว่าของเล่นเอาไว้ยิงนกแต่แถวชายแดนเอาไว้ยิงหมาลอบกัด ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า ฮุนเซนมันกลัวหนังสติ๊กแต่มันกลับเพิ่มกำลังทหารและขนอาวุธไอ้นี่มันโคตรเหลี่ยมจังไรคนแท้ ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า หนังสติ๊กแถวบ้านเขาเอาไว้ยิงแลนหรือตัวเหี้ยแถวชายแดนเขมรน่าจะตัวเหี้ยเยอะนะ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ทหารไทยเขาหยุดใช้อาวุธทางทหารแล้วนะที่ทหารไทยใช้เรียกว่าหนังสติ๊กเอาไว้ยิงหมาที่มันชอบแว้งกัดแถวชายแดน ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า เอฟ สิบหก ก็กลัวมาเจอหนังสติ๊กกับลูกแก้วมันก็กลัวอีกเหมือนทะเลาะกับพวกปัญญาอ่อนน่ะ ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ทหารเขมรชอบมาเกาะแกะก่อกวนทหารไทยโดยเฉพาะตามแนวลวดหนามถ้ายังคอยก่อกวนอีกมันก็ต้องโดนหนังสติ๊กอย่างนี้แหละ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า โดนล้อยันรุ่นลูกรุ่นหลานแน่ว่าฮุนเซนกลัวลูกแก้วไอ้ฮุนเซนกลัวลูกแก้ว ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า เห็นเขมรปั้นดินเตรียมหนังสติ๊กตั้งแต่หลายวันก่อนวันนี้ทหารไทยมีบ้างแต่เป็นลูกแก้วเขมรถึงกับวิ่งไปฟ้อง ยู เอ็น เลยเหรอเฮ้อสงครามหนังสติ๊กก็ยังแพ้อีก ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า มันก็ดูน่ารักดีทำสงครามกันโดยใช้หนังสติ๊กเอาให้โลกจารึกไว้ที ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เอฟ สิบหก ก็มาขอไม่ให้ไทยใช้นี่ลูกแก้วประสิทธิภาพต่ำสุดมึงก็งอแง และความคิดเห็นสุดท้ายได้กล่าวว่า เขมรยิงใส่ประเทศไทยก่อนพอรบแพ้ก็กุข่าวว่าร้ายไทยสารพัดพอรู้ว่ารบกับไทยไม่มีทางชนะก็สั่งให้ไทยหยุดใช้อาวุธทำแต่ละอย่างเหมือนเด็กปัญญาอ่อนยิงโรงพยาบาลไทยแต่ขอส่งทหารมารักษาในไทยปัญญาอ่อนจริงๆคนเขมรนับถือผู้นำไม่มีสมองแบบนี้ได้ยังไงหรือว่าถูกฮุนเซนทำของดำใส่ทั้งประเทศ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นของชาวเขมรและชาวเน็ตไทยกับการที่ฮุนเซนออกมาเรียกร้องห้ามทหารไทยใช้หนังสติ๊ก สำหรับเพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไรคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ สุดท้ายนี้ขอให้รับฟังกันเพื่อความบันเทิงนะครับขอบคุณที่รับฟังฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับโดยการแปลได้ใช้โปรแกรมแปลภาษาอัตโนมัติแล้วนำมาเรียบเรียงหากผิดพลาดประการใดแอดมินก็ขออภัยไว้ณที่นี้ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ